สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง ดำเนินรายการโดยผม สุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการเราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถสปอร์ต naked รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ ที่พัฒนามาจากรถต้นแบบที่ชื่อว่า หนึ่งห้าศูนย์ เอส เอส Racer คันนี้นี่เอง นี่คือ concept bike ของ Honda ที่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมา โดยมีคอนเซปต์ว่า Street Sport Racing ผสมผสานความเท่ในสไตล์ของ Modern Cafe Racer ซึ่งคาดว่านะครับจะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างจริงจัง ในช่วงไม่กี่เดือนนับจากนี้ไป และมันจะเป็นคู่ต่อกรหรือเป็นคู่ท้าชิงกับ Yamaha M หนึ่งห้าศูนย์ ที่สร้างยอดขายถล่มทลายในเมืองไทย ตลอดช่วงเวลา หนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมา ต้องบอกเลยครับว่า Honda ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ คันนี้จะมีความแตกต่างจาก Yamaha M หนึ่งห้าศูนย์ อย่างมากมาย เรื่องของดีไซน์นั้นจะเห็นว่ามันมีเหลี่ยมสันและความโค้งมนผสมกลมกลืน แฟริงช่วงท้ายกระชับสั้นนะครับ เบาะนั่งสองตอน นี่คือต้นแบบครับ เป็นเบาะนั่งตอนเดียว แต่ตัวจริงนั้นจะเป็นเบาะนั่งที่มีซ้อนสองได้ จากการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะครับ ยืนยันกับคุณผู้ชมได้เลยว่า รูปแบบดีไซน์ของเจ้า ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ คันนี้จะมีความสั้นกระชับ เน้นความกระทัดรัดนะครับในการออกแบบให้ความคล่องตัวในการขับขี่ทั้งในเขตเมืองและขับขี่ท่องเที่ยวทางไกล แฟริงท้ายตัวจริงจะมีเจาะรูแบบนี้หรือไม่ต้องมาดูกันต่อไปครับ ชุดไฟหน้าทรงกลม แอล อี ดี สอง ชั้น หก ดวงนะครับ ดูแล้วมีโอกาสเป็นไปได้อย่างมากครับที่ไฟหน้าของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ จะเป็นแบบนี้ จุดเด่นของ Yamaha M หนึ่งห้าศูนย์ ก็คือชุด Upside Down หน้า ส่วน ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ คันนี้ก็มี Upside Down หน้าเช่นกัน เพียงแต่ว่า Honda จะมีลูกเล่นที่เหนือกว่าหรือไม่ เช่น สามารถปรับสปริง preload ได้ ขณะที่ M หนึ่งห้าศูนย์ นั้นปรับอะไรไม่ได้ รถต้นแบบนั้นใช้วงล้อหน้าหลังแบบคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แต่ว่าตัวจริงนั้นจะเป็นล้อธรรมดาครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ต้นแบบที่ทำโชว์ขึ้นมาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จุดเด่นที่คาดว่า ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ คันนี้จะเหนือชั้นกว่า M หนึ่งห้าศูนย์ ก็คือการออกแบบชุดเบรกหน้าเป็นแบบ Radial Mount นี่คือดิสเบรกหน้าแบบ สอง ลูกสูบ ที่มีการออกแบบจุดยึดแบบ Radial Mount ที่แตกต่างจาก M หนึ่งห้าศูนย์ อย่างชัดเจน จานเบรกหน้านะครับยึดกับก้านล้อ ซึ่งก็ให้ความแตกต่างและความสวยงามที่ไม่เหมือนกันกับ M หนึ่งห้าศูนย์ Upside Down หน้าครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นไม่มีใครตอบได้ในขณะนี้ว่าจะมีการปรับสปริง preload ได้หรือไม่ถ้ามีเป็นเรื่องที่ดีมากครับต้องบอกเลยว่านี่คือมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งที่หลายคนจับตามองเป็นอย่างมากในขณะนี้สำหรับสวิงอาร์มหลังแบบอลูมิเนียมอลลอยนั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบถ้าตัวจริงเป็นแบบนี้แล้วก็สวยงามมากครับในส่วนของการสะเทือนหลังนั้นเป็นแบบโช้คอัพเดี่ยวที่มีการวางมุมเอียงค่อนข้างเอียงมากกว่าปกติครับเป็นการออกแบบเพื่อโชว์โช้คอัพหลังให้สวยงามอย่างยิ่งช่วงกลางตัวรถจะมีการเจาะช่องไว้นะครับเน้นความเปลือยที่สวยงามและจุดนี้ครับที่หลายคนบอกว่าเป็นไปได้หรือไม่กับดิสเบรกหลังแบบลูกสูบเดียวที่ฝังอยู่ในก้านของสวิงอาร์มผมสังเกตดูอย่างใกล้ชิดแล้วต้องบอกว่าน่าเป็นเพียงแค่ต้นแบบเท่านั้นครับของจริงคงทำได้ยากนี่คือดิสเบรกหลังที่มีการออกแบบได้แตกต่างจากรถทั่วๆไปลุ้นเพียงอย่างเดียวครับว่าสวิงอาร์มหลังนั้นจะเป็นต้นแบบคันนี้หรือไม่ย้อนหลังกลับไปเมื่อ สี่ ปีครึ่งที่ผ่านมา Honda ได้มีการเปิดตัว เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า เพื่อต่อสู้กับ Kawasaki เค เอส อาร์ ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนั้นนะครับ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า มีจุดเด่นที่เหนือกว่า เค เอส อาร์ มากมายถึง สิบ จุดด้วยกันและสามารถเอาชนะ เค เอส อาร์ ได้อย่างราบคาบในเวลาเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้นแต่การเปิดตัวครั้งนี้ของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ ปะทะกับ Yamaha M หนึ่งห้าศูนย์ นั้น Honda จะมีจุดเด่นที่แตกต่างจาก M หนึ่งห้าศูนย์ กี่จุดด้วยกันต้องบอกเลยครับว่ายังมองไม่ออกในขณะนี้จุดที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องของดิสเบรกหน้าแบบ Radial Mount นะครับรวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ Truss Frame หรือว่าโครงถักซึ่งเป็นสองจุดใหญ่ๆที่แตกต่างจาก M หนึ่งห้าศูนย์ ขณะที่เครื่องยนต์นั้นเป็นแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สูบเดียว Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วเป็นบล็อกพื้นฐานเดียวกับรุ่นของ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ แต่จากข้อมูลเชิงลึกล่าสุดนั้นนะครับบอกว่าเครื่องยนต์ของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ ในครั้งนี้เป็นบล็อกใหม่ล่าสุดให้พลังแรงม้าที่ใกล้ๆ ยี่สิบ แรงม้าเหนือกว่า M R สิบห้า และ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ